ค่ะคลิปนี้ทิพย์ก็จะพาเพื่อนๆมาทำลายมัดย้อมลายนี้นะคะมีเพื่อนๆขอเข้ามาค่ะลายดอกไม้ค่ะครูนะคะอันดับแรกเตรียมผ้าก่อนนะคะก็คือ ผ้าทิพย์นำไปชุบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็บิดให้หมาดที่สุดเลยค่ะ เสร็จแล้วพับครึ่งผ้าตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็พับผ้าเข้ามาหากันแบบในคลิปวิดีโอเลยค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนั้นนะคะเหมือนจรวดอ่าแล้วก็ พับครึ่งมาอีกนะคะ เราจะใช้ วิธีพับเพื่อให้เกิดเป็นดอกนะคะแล้วก็พับครึ่งเข้ามาอีกค่ะ ให้เป็นปลายแหลมแบบนั้นนะคะทั้งสองด้านนะคะ จับผ้ามาแบบนั้นแล้วก็พับเข้าไปอีกค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพับ อ่าพับผ้าเข้ามาอีกนะคะ อ่าดูความเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็พับผ้าเข้ามาอีกจะมันจะเป็น สามเหลี่ยมจะแบบทรงจรวดปลายแหลมนะคะแบบที่ทิพย์กำลังสาธิตให้ดูอยู่นี้นะคะพับทั้งสองฝั่งเลยค่ะ อ่ามันจะได้ สามเหลี่ยม อ่าแบบนี้นะคะอ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการขดผ้าเข้ามานะคะตามในคลิปวิดีโอเลยค่ะตรงปลายแหลมนี้นะคะ เพื่อนๆขดผ้าแล้วก็ใช้สองมือนะคะประคองผ้า การขดผ้าผืนนี้ค่ะคือต้องอาศัยแรงกดนิดนึงนะคะแล้วก็ จะใช้สองมือเนี่ยประ ประคองผ้าไว้แบบให้ดีให้มั่นเลยค่ะเพราะว่า ถ้าเราประคองผ้าไว้ไม่มั่นเนี่ยผ้าเขาจะคลายตัวออกใช่ป่ะแล้วก็มันจะทำให้ลายผ้าหลังย้อมเนี่ยออกมาไม่สวยนะคะ ประคองผ้าแบบดันให้แน่นเลยอ่า ตรงจีบของผ้าค่ะมันจะทำให้เกิดเป็นลวดลายของดอกไม้นะคะดอกนี้นะคะ นี่แหละเหตุผลที่ทิปให้ถึงให้เพื่อนๆเนี่ย กดผ้าให้แน่นแล้วก็ดันผ้าตามแบบตามทิปได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะมีผลต่อลายของผ้า ของเรานะคะ อันนี้ทิปทำใส่ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่เลยนะคะผืนนี้ <laughs> ผืนแบบความยาวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอะความยาวของผ้าผืนนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ผ้าไปฝึกหัดย้อมเนี่ยก็ทิปมีจำหน่ายนะคะผืนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เสร็จแล้วเราจะใช้หนังยางประคองรัด เอาไว้นะคะเพื่อไม่ให้ผ้าเขาคลายตัวออกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้สี กี่สีก็ได้นะแต่ผืนนี้ทิปใช้สีย้อมทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ ตามผลโหวตเลยนะ <laughs> แล้วก็ลงสลับกันแบบนี้ค่ะสี่สี ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลงสีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะหมักชิ้นงานนานหน่อยนะคะ นานแบบแปดชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อที่ว่าให้สีเขามีเวลาได้ยึดเกาะผ้าได้ดีนะคะ แล้วก็มันจะมีต่อมีผลต่อสีหลังย้อมด้วยนะคะ ลงฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวทิพย์จะพลิกกลับมาลงแบบเดิมเลยค่ะ ลักษณะเดิมลักษณะเดิมเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง ลงสีเดิมนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยอยากจะได้ทักษะการทำผ้ามัดย้อมนะคะสไตล์ของครูพี่ทิพย์เนี่ย นะคะ ก็ทิพย์เปิดคอร์สนะคะคอร์สเนี้ยเดี๋ยวทิพย์จะจัดเป็นช้อนตวงถ้วยตวงไปให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้สามารถตวงแล้วออกแบบมาเป็นสัดส่วนแบบ ตามทิปแบบเป๊ะเลยนะคะ จะจัดไปให้ในชุดนี้เลยนะ ชุดนี้ก็จะมีเสื้อยืดไปให้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าให้ หนึ่งผืนนะคะ ชุดนี้จัดสีย้อมขนาด ยี่สิบ กรัมไปทั้งหมดเก้าสีนะคะ แล้วก็เป็นชุดอุปกรณ์น้ำยาถุงมือหนึ่งอย่างค่ะ ขวดทิปจัดไปให้ครบเซตเลยนะคะ ก็ชุดนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทิปจัดส่งให้ฟรีในแบบโอนนะคะ ก็สมัครโรงเรียนทักแชท หาทิปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวทิปพามาดูลายผ้ากันค่ะ นี่ก็จะเป็นลายผ้าหลังย้อมนะคะ ก็ มีคลิปวิดีโอสาธิตการย้อมให้นะคะ การใช้น้ำยาแต่ละตัวให้ด้วยนะคะ ก็สมัครโรงเรียนเพื่อรับเทคนิคดีก่อนใครได้เลยค่ะ